สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพิมพ์พันธ์ วงศ์ธนบูรณ์เลขที่ สามสิบห้า ห้องม สองทับสิบเอ็ด นะคะ วันนี้นะคะจะมาส่งงานเทคโนโลยีการออกแบบและเทคโนโลยีค่ะ โดยชิ้นงานที่สร้างนะคะก็คือไม้ถูพื้นค่ะ
โดยชิ้นงานนี้นะคะ เราได้ใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม มาใช้ในการทำงานมีทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ
สำหรับขั้นที่หนึ่งนะคะ ขั้นระบุปัญหาค่ะ จะใช้หลักการ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช มาช่วยระบุปัญหาค่ะ
ขั้นตอนที่สองนะคะ การรวบรวมข้อมูลค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะไปรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำจากแหล่งข้อมูลต่างๆค่ะ
ขั้นที่สาม การออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา ขั้นที่สี่นะคะ การวางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหา เป็นขั้นตอนของการวางลำดับขั้นตอนของการสร้างชิ้นงาน จากนั้นก็ลงมือสร้างค่ะ ขั้นที่ห้า การทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไข ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่หก การนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาและผลการแก้ไขปัญหาหรือชิ้นงานค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน ชิ้นงานของเรานะคะ เป็นไปตามที่ออกแบบทุกอย่างค่ะ